ครับ อย่าพาวให้มันฮอตโลดก้นกินไปเลย ป้าแล้วว่าอู้หูเสียสุด
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแล้วบอกครับแล้วบอก โอ้เขาก็ย่างเขาว่าอย่างนี้
ไม่ทำอะไร
แม่พาไปซื้อขนมปะ
ตำปลาอะไร โอ้ย ข้าวบอก
เอานัวหรือเปรี้ยวหวาน
ปลาทูค่ะ มานะกระเพาะปลาจ้า
มาใส่นอน
มาละสิบเลยค่ะ
ก็สิบ
อันนี้นะ
อะไรเนาะ
เขาก็สิได้แต่ขายของเล่แล้วป่าลูกค้ามันทางนี้
เดินไปนำไม
เอาไปหลายแล้ว
เอามาแต่กันเลย มาใส่ลายคนเลย
ละไม้ถึงนัดละไม้
บาทสามบาทนะสิบบาทครับ ยกพอธรรมดาเนาะอีกเนาะ ไอ้เจ้าได้เนาะตั้งอย่างเป็นอย่างเนาะ เฮ้ย พักผ่อนไปลืมละ
อิสราเอล
ฮะ
อิสราเอล
เฮ้ยอิสราเอลไปใส่วะฮะอิสราเอลของตัวไหน
ปลาสลิดนะครับเด้อจานละห้าสิบบาทครับ จานละห้าสิบครับปลาสลิด
มีน้ำมะม่วงมะปรางจ้า
นี่เขาเรียกของไปมันแจกไปจะเป็น
นัก
ครับนะครับเลือกได้ชิมได้ครับ
เอาตัวใบหลาย
ห้าสิบบาทจ้า
เราไม่มี พอลืมตาขึ้นมานั่งสมาธิลืมตาขึ้นมา
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะนี่ห้า สดๆเลยจ้าแม่
เราสิบ่ค่อย
มาเรื่องเหมือนตุกตั้งมัน
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
สามก้อนห้าสิบ
สามก้อนห้าสิบ
ลุงพอเราซื้อเอามานี่ตัวนี้ไปขายดิ ขายได้บ่ตัวนี้
ดูมุม
เอาไปพัด
บอกไม่มี
โอเคไหมคะ
ครับ เฮ็ดครึ่งโล
เรามาให้ป้ายยัง เพราะมันมีอันนี้เข้ามาลองนี่ไง
ใช้ได้ทุกเตาครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืนได้หมดเลย น้ำมัน
สองกรัมไหมครับ ใส่หลายๆต้องหอม ลายหึ่นนะครับ นี่
มาจ้าปลาน้ำโขงจ้า
พื้นบ้านนี่แหละมันก็พื้นที่มานี่กัน
แก่
แก่จ้า
เคยซื้อพันสีนี่
มันคือพื้นบ้านเขานี่แหละ
สิบห้าบาทได้ไหม ร้อยห้าสิบจ้า เจ็ดสิบห้าบาท
ปลาไหมคะจานละห้าสิบบาทเลยจ้า ยี่สิบบาทเลย
ไป
ยี่สิบยี่
เอาใส่กระเป๋า
สามครับโลละร้อยจ้า
เอาตกตัวบริอยู่ร้านจ้าตัวบริอยู่ร้าน
อยู่คือกันนั่นแหละอยู่
โอ้แต่ไม่จ้าตรงนี้จะมันก็ขยันฉันจะเอาเงินไปไว้ใส่
จังไดล่ะ
โอ้จะมาดูมาใหม่
ไม่เห็นเนี่ย
ยี่สิบบาทเลยค่ะ หวานๆเลยค่ะ เดิน
ไม่ต้องมาพัน
ยี่สิบทุกอย่างใช่ไหมจ๊ะ ขวดสิบบาทอย่างเดียวครับผม สดทุกอย่างจ้ะ
ไอ้สี่ประมาณว่า ก็เลี้ยวงานข้าวที่เขา ว่าเรื่องงานเท่าไหร่ที่เขา
ได้แล้วนี่แน่เขาเลย
อันนั้นอันนั้นก็ปล่อยไปเป็นลมเป็นแรง
สามสิบบาท โอ้ห้าหก